สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ลุงแซมเมอร์สุขสุขคนเนาะ มื้อนี้ลุงแซมได้ได้มาเกี่ยวข้าวหนาซอยพี่สาวซอยปลา เกี่ยวข้าวหนามอนิดนาเตนา เตนาไก่แล้วแล้วนามีต้นข้ามแล้วแล้วมียังมี นาโยมบ้านนี้ยังส่งให้เกี่ยวมื้อนี้ ส่งคนเพราะว่าป้าเราได้ไปซอยเข้าเข้ามาซอยเราได้ไปต้มแห้ง ไปซอยเข้ามีแต่ลุง กับลุงแซมสองคนสู้ต่อมื้อนี้นะอีแล้วบ่แล้ว คันว่า แข้งแรงดุดันก็อีแล้วอยู่คันบ่แข้งแรงก็อีบ่บ่แล้วดอกเฮ็ดสองคน นี่ หนทางมาประมาณนี้หนทาง หนทางมาแต่เข้ามาแต่ใน แต่ในเมืองหุ่นทันซะ นี่ออกไป นี่ออกไป ออกไปนาอันนี้ออกไปนา อันนี้มันบ้าน พี่สาวลุงแซม บ้านเอื้อยมันป้า ไปมื้อนี้จะเกี่ยวข้าวหนามอนี่มื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวไกลเพราะว่า นาไก่นาบนข้ามเกี่ยวมาได้สองมื้อแล้วแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่สามเพราะว่า ได้มาเกี่ยวเกี่ยวเข็มบ้านนี้เพราะมันเป็นอันนี้เป็นนามอ นี่เฮือนพี่สาวนี่นะ เฮือนเอื้อยลุงแซม มื้อนี้เพราะว่าพี่สาวได้ไปซอยเข้าเจ้า มื้อนี้กับบุงกับ ลุงใหญ่กับลุงแซมเฮ็ดสองคน วันนี้ได้ไปนี้ ไปเกี่ยวเขานาอยู่ใกล้บ้านพี่น้องนี่บ้านนี้ยังเป็นบ้านโบราณโบราณมันมีเหล้าเข้า ยังมีเหล้าเข้าเหล้าน้ำคือเก่าคือบ้านเฮาแต่ก่อน ยังเป็นบ้านโบราณอยู่อันนี้ก็ให้องค์ องค์ใส่น้ำแต่ก่อนบ่มีน้ำประปาก็เอานี้ใส่องค์น้ำ ใส่ อันนี้ก็ มีน้ำประปาแล้วมีน้ำสร้างแล้วนี่คือแบบ ยังเป็นโบราณอยู่เหล้าเข้ายังยังคือเก่าพี่น้อง นี่ เป็นเหล้าเข้ายังเอา เก็บเกี่ยวแล้วยังเอาเข้าเอาน้ำใส่เหล้าอยู่ ยัง บ่ปะบ่ละฮีตเก่าของหลังยังใส่เหล้าเข้าอยู่นี่ ลุงแซมแต่นี่ละอีเกี่ยวเข้านี่มื้อนี้นะเกี่ยวเข้าแล้วนี้ แล้วจากนี้ลุงแซมค่อยได้ไปถ่ายคลิปอันอื่นๆให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คุ้นเคี้ยวเกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ำอยู่ บ่ได้ไปทางใดเหือ ไปเอาคลิปเกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน ถ้าได้ไปเฮ็ดอันนั้นได้ไปอัน ถ่ายคลิปทางใหม่ ธรรมชาติเนี่ยอื่นไปนำ ภูผาป่าดงไปนำธรรมชาติลุงแซมก็บ่ได้ถ่ายเทื่อ เพราะว่า กำลังคุ้นเคี้ยวเอาเข้ายักแล้วเข้าเข้าแล้วป้าเบิดแล้ว จ้างก็ซ้ำว่า เอาแพงให้พี่น้องเอ้ย จ้างก็มือสามร้อยบาทแล้ว ขึ้นนำซุมือซุมือญาติกันคนจ้างก็บ่มีก็ญาติกัน มือสามร้อยบาทก็จ้างบ่มีเงินที่จ้างแล้วพี่น้องเอ้ยแพงโพด แล้วก็ ค่อยเฮ็ดไป แล้วมื้อใดก็ยามันก็อีบ่หยังหลายมือดอกนานั้นก็ซ่องให้นาต้นมะขามมุนซ่องให้ ก็เกี่ยวแล้วเมื่อวานนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ซ่องให้ แล้วยังให้หนึ่งบ่ได้เกี่ยวเฮือกมื้อนี้ก็อีเกี่ยวซ่องลุงกับ ซ่องลุง พี่อายเคยกับ ลุงแซมเกี่ยวซ่องหนป้าก็ได้ไปซอยเข้าพี่น้องพี่น้องเข้ามาซอย แล้วมื้อนี้ได้กลับไปซอยเข้า มื้อนี้ก็ได้เกี่ยวซ่องหน เข้าเหม็นเข้า นั่น มัน เข้าลุงแซมเกี่ยวมื้อนี้มันเข้าอันนั้นมันเข้าผันก่อก็หก บ่เกี่ยวง่ายแดเข้ากะ เป็นเข้าบ่งามปานใดพี่น้องมันมันห้อยกิน ห้อยกินแล้วมาซ้ำก็บ่ร้อนบ่มีบ่มีกาอีซ้ำห้อยกินแล้วมันก็ห่างเป็นข้าวห่าง เข้าบ่หัน บ่หันได้ตั้งต้นตั้งลำ ห้อยมากินเข้า ก็เลยเข้าก็เลยห่างเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเดียวกับอีแล้วดอกมันห่างบ่คือนานั้นนาต้นข้ามมุนมัน เข้ามันตึบมันหน้าเต้น ตัวเฟืองเหียงอึก อันนี้มัน ตัวเฟืองต่ำๆเข้ากับลมเพราะว่าเขามันนี่ เขาลมหมดแล้วหมดแล้วมื้อนี้ลุงแซมอีกสองคน อีกเกี่ยวให้นี้ สองคนสองเกี่ยวให้นี้อันตั้งๆอยู่นี่อันตัวนี้เกี่ยวแล้วเนี่ย เกี่ยวไปแต่มันล้มมื้อนี้นะเขาบ่ล้มไกลเกือบว่าแล้วคนละสองคนนะมื้อนี้มันล้ม เป็นเข้าก่อข้อหก เกี่ยวง่ายแดมัน ลำอ่อน เขาเป็นข้าวเกี่ยวง่าย นี่เขตบ้านอันนี้ เป็นบ้านนอกชนบทพี่น้องแต่มันติดกับ มันสะดวกสบายว่าติดกับไทยซื่อ มีหยังก็ไปซื้อเอาไทยหุ่นค้ำไปซื้อเอาไทยหุ่น มันจึงง่าย ข้ามน้ำไปก็ฮอดดินไทยแล้ว ข้ามมาซื้อเครื่องซื้อของมันก็ง่ายอาศัยว่าเครื่องก็ถูกแต่ไปซื้อนำเข้ากันได้ถูก มันก็มาขายบ้านเราก็เป็นราคาใหม่ไปราคาแพงไปมันไล่ต่อก็เป็นราคาแพงไป เครื่องได้ก็อาศัยใช้ในพี่น้องคนไทยคนเอิ้นใส่เอิ้นห้ากัน นี่มันเขตนานั่นลุงแซมจีเกียวเลือดจะให้เดี๋ยวนี้มื้อนี้นะเกี่ยวนี่แล้วแล้วก็อีได้ไปมัดหนานั่นหุ่นมัดหนานั่นขึ้นลานไปแล้วก็มามัดหนานี้ซอยป้าซอยหลวงให้มันแล้วก่อนค่อยไปทางใหม่เพราะว่าเขาก็บ่มีคนสองพ่อเมียเฒ่าแล้วลูกชายก็ไปเขาก็ไปเฮ็ดงานพอเขาบ่ได้มาซอยจ้างกาจ้างแผงบ่ไหวมื้อละสามร้อยพี่น้องจ้างกันเดี๋ยวนี้นะแพงให้นี่มันคอกเพชรไอ้ลุงแซมอยู่ได้เกี่ยวเขานี่นะเกี่ยวมานี้เกี่ยวสองคนแล้วบ่น้อมื้อเนี่ยเกี่ยวได้ก่อนไปเกี่ยวเขาตั้งมันก่อนเนาะเขาอันนี้คอยวาตำลังเอาเขามันนอนเนี่ยอันนี้มาเกี่ยวแต่เช้าพี่น้องมันอยู่ไกลบ้านกับบ้านหากันมาเกี่ยวแต่ดึกๆแต่ตีสี่ตีห้าหากันมาเกี่ยวมันอยู่ใกล้บ้านเด้มื้อแลงก็เกี่ยวจนค่ำมื้อเช้าก็เกี่ยวแต่ดึกๆแต่เกี่ยวนี้มื้อนี้นะเกี่ยวต่อนี้นี่ตั้งอยู่นี่มีติ๊กน้ำแข็งมากินน้ำไปเกี่ยวของใด เขตบ้าน แต่ภูตัวนั้นเป็นภูฝั่งไทยพี่น้อง ภูฝั่งไทย พุ่นอันได้แล่นก็เป็นภูฝั่งไทยเบิด ตัวได้แล่นเป็นภูฝั่งไทย แม่น้ำเฮืองขั้นเป็นชายแดน เกี่ยวเข้าแล้วฮะลุงแซมบ่ได้ไปทาง อื่นทางไกลเฮือลุงแซมจะพาพี่น้องไปหาปลาปลาน้ำเฮือง เอาพี่น้องมาเบิ่งลุงแซมเกี่ยวเข้ากันต่อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วลุงแซมมาเกี่ยวเข้า มื้อนี้ก็ มีซอง ในป่าแล้วก็ไป ซอยคนอื่นแล้วมื้อนี้นะมีสองคน มีบ่แล้วมื้อนี้นะ เพราะว่าขาดคนไปผู้หนึ่งแล้ว ให้มันซ้ำคือเก่าก็ยังว่า ก็ยังว่าแล้วอยู่ มันเหลือสองคน พอเข้ามาซอย เข้ามาซอยแล้วได้ไปซอยเขา ก็เหลืออยู่สองคน ได้สู้อยู่สองคนมื้อนี้นะ มื้อวานนี้เกี่ยวข้าวสูงจันเห็น ท่วมหัว มื้อนี้เกี่ยวข้าวต่ำ มื้อนี้ได้ก้มมื้อนี้นะ มื้อวานนี้สองมื้อบ่ได้ก้ม ข้าวสูง สดหน้าละพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่ามื้อนี้เบิ่งแดดพี่น้อง มาเบิ่งแดดนำกัน เมื่อวานนี้เย็นบดบดมือ ไปเกี่ยวข้าวหนานั่นกันแล้ว มื้อนี้บ่แม่นแนวแล้วมื้อนี้แดดแท้แดดว่า นี่ลุงแซมเกี่ยวมานี่ ตัวนี้อย่างเกี่ยวนี่ ตัวนี้อย่างพี่บ่นี่นะ อย่างตัวนี้ไปพุ่นมีแต่เข้าลมลม นี่อย่างพุ่น นั่นก็คุงคันนาพุ่น แซมเกี่ยวเข้ามีแต่เข้าลมมื้อนี้นะ เข้าก่อเข้าหกพี่น้องเอ้ย เข้านี่เป็นข้าวลำอ่อนมันมักล่ม เอ๊ะอย่างพุ่นนะ แซมรอให้เบิ่ง พักผ่อนก่อน ฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าบ่คือบ่คือมื้อวาน มื้อวานบ่ได้ฮ้อนป่านนี้ วานบดเบิดมือมื้อวานนี่บดบ่เห็นตะเวน มื้อนี้ ตะเวนต่ำขนาด อย่างตัวนี้อย่างตัวลมนี่เลย มันเป็นข้าวพันธุ์ข้าวกอกหกพี่น้องมันลำอ่อน ลมไปเบิด พักผ่อนก่อน ฮะพักผ่อนกินน้ำเย็นๆก่อนพี่น้องเอ้ย ฉันไป พักผ่อน ตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ เกือบฮอดสิบสองโมงแล้ว สู้กับคุณลุงสองคน อย่างนี้ อย่างตัวนั้นฮะตัวลมๆฮะ คุณป้าบ่อยู่คุณป้าไปซอย แห่งพี่น้องพี่น้องมา ซอยแล้วไปซอยเพิ่น ตอบแหงเพิ่น สิละพี่น้องชีวิตลุงแซม บ่ได้คิด หยังอะไรมากมาย มีอันเฮ็ดก็เฮ็ดไปมีบ่ได้มี ลุงแซมบ่แล้วเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำลุงแซมก็บ่ได้ไปถ่าย YouTube ลุงแซมก็บ่ได้คิดว่าเอา YouTube มาเป็นอะไรมากมายได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา แซมคิดว่าเป็นแนวนี้ บ่ได้คิดว่าเอามาเป็นธุรกิจ มักแล้วก็เฮ็ดไปซื่อๆ ชีวิตลุงแซม พอปานนี้ เราคิดเอามาเป็น ธุรกิจ เราคิดไล่เราก็กังวลไล่ ย่านคนอื่นมาญาติมาสิง มีแต่ความกังวล ลุงแซมบ่ได้คิดเฮ็ดก็เฮ็ดไปบ่เฮ็ด มือเฮ็ดก็เฮ็ดไป มือบ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวก่อน ลุงแซมมี พี่มีน้อง ลุงแซมว่างลุงแซมก็มาซอยพี่ซอยน้อง เอาเข้าขึ้นเรา เอาเข้าเอาน้ำให้เข้านา ซอยเพลิน ลุงแซมก็อยู่ไปแบบนี้แหละลุงแซมก็บ่ได้ ทำผิดกฎหมายไม่ยัง บางคนก็ว่าต่อว่าต่อค้านว่าลุงแซมนี่ทำผิดกฎหมาย นั่นนั่นอย่างนี้ ตัดสินลุงแซมว่าลุงแซมผิด สุดท้าย ลุงแซมบ่ได้ผิดหยัง ก็ต้องอาย อายอยู่ในใจตัวเอง ลุงแซมบ่ได้บ่ยัก เว้าบ่ยักตอบโต้บ่ยักดูถูกคนอื่นอยู่ไปผู้ใดมาดูถูกลุงแซมก็ดูถูกไป หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเพิ่นว่า การเวลาต้องพิสูจน์คน เอาพี่น้องลุงแซมจะไป เบิ่งห้าตำ ส้มตำกิน กินส้มตำ มื้อนี้ คุณป้าบ่อยู่ คุณลุงต้องได้ตำส้มตำกิน ลุงแซมบ่ได้คิดหยังมากมาย ขอ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจลุงแซมก็พอ นี่ฮอดบ้านคุณป้าคุณลุงละ ในบ้านคุณป้า เอาเวลาพิสูจน์กันเนาะพี่น้องเนาะเวลาพิสูจน์คนหนทางพิสูจน์มาเวลาพิสูจน์คน เอฟ ซี ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนผู้ใด ที่ดูถูกลุงแซม ดูทุกดูหมิ่นลุงแซมว่าลุงแซมเป็นจังจังซี่ขอ เอฟ ซี จง ฟังหูไว้หูก่อน อย่าฟังหู ฟังหูแล้วอย่าฝ่าออกปาก ทีนี้แหละ หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเพิ่นว่า สุดท้ายลุงแซมก็บ่ได้ผิด เป็นคำโกหกลุงแซมที่ซื้อให้ลุงแซมนี่เสียหาย กายาลุงแซมก็บ่ได้ตบต่อ ตอบโต้หยัง ต่อไปขอให้ชีวิตลุงแซม ยอๆยิงๆ เอาท้ายนี้ก็ มีซ้ำนี้ก็นะพี่น้องเนาะ ไปพักผ่อน หามักโฮมักกอมาตำ กินก่อน ป้าบ่อยู่ป้าบ่ได้ตำให้กินมื้อนี้นะเราไปอัน ซอยพี่น้อง เฮ็ดกินเองเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้ลุงแซมข้อกล่าวคำว่าสบายดี